ค่ะ มาดูลูกหมากกล้องยางกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ทราบรุ่นอีกแล้วนะคะ ลูกค้าต้องเทียบนะคะ พวกนี้จะเป็นสินค้าสำหรับรถรุ่นเก่าๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าเก่าเก็บระบุรุ่นไม่ได้นะคะ สินค้าเก่าเก็บของร้านนะคะ ชื่อหายหมดเลย โอเค เรามาดูก่อนนะคะ หน้าตาเขานะคะ รูนี้ประมาณ 11 มิลนะคะ เท่ากันทั้ง2รูนะคะ แล้วก็ จุดนี้นะ จุดนี้ 39 มิลนะคะ แล้วก็ อยู่ที่110 มิลนะคะ ประมาณ 110 มิลนะ ความยาวนะคะ แล้วก็จุดกึ่งกลางระหว่างรู ประมาณ 70 มิลนะคะ 12 มิลค่ะ 12 มิลนะคะ 10 มิลค่ะ น็อตตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้อยู่ที่ 13 มิล 40 มิล แล้วก็ 15 มิลนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ 15 มิลนะคะ 15 เซนติเมตร ขออภัยนะคะ ย้ำมาอีกทีหนึ่งนะคะ จุดนี้นะคะ 15 เซนติเมตร แล้วก็จากน็อตตัวนี้นะคะ มาจุดนี้เลยนะคะ ยาวเท่าไหร่ วัดกันอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จุดนี้นะคะ น็อตเลย แล้วก็มาที่จุดนี้ 19 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะ จุดนี้ค่ะ นี่ค่ะ จับตามนี้เลยนะคะ 7 เซนค่ะ 7 เซนติเมตรนะคะ โอเค วัดให้คร่าวๆ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ